ค่ะทุกคน วันนี้จะผัดเผ็ดกุ้ง อันนี้ใส่น้ำมัน ผัดเผ็ดกุ้ง วันนี้ผัดเผ็ดกุ้งให้กินนะคะ ทุกวันก็ไม่รู้จะทำอะไร ผัดเผ็ด เครื่องผัดเผ็ดที่วันนั้นที่ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้มันก็ข้างบนมันก็ดำๆหน่อย เพราะมันเย็นเกิน ใส่ไม่หมดนะคะวันนั้นที่ทำไว้แล้วก็ไปดูคลิปที่แล้วอ่ะ คลิปที่แล้วที่ทำไว้แล้วก็นี่ใส่ ได้ ค่ะ วันนั้นที่ทำเครื่องไว้เนี่ยวันนี้เอามาผัดเผ็ดกุ้ง ผัดเผ็ดกุ้งสะตอค่ะ ผัดเครื่องให้หอมก่อนนะคะ ผัดเครื่องหอมแล้วก็เดี๋ยวใส่กุ้ง ทำง่ายๆค่ะ ผัดเครื่องหอมแล้วก็ใส่กุ้ง นี่นะเดี๋ยวใส่ กุ้งต้องปอกเปลือกด้วยนะคะ กุ้งนี่ปอกเปลือกแล้วก็ผ่าหลังให้เอาขี้มันออกกุ้งให้สะอาด จริงแล้วใส่หอมใหญ่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปเอาน้ำอีกนิด ไปเอาน้ำลง ใส่น้ำนิดนึง ถ้าไม่ใส่น้ำเดี๋ยวมันก็จามเลย โรยเครื่องอย่างแรงเลย นี่คือใส่ถั่วฝักยาว ใส่สะตอแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาว ไม่หลงแล้วได้ไข่ สะตอถั่วฝักยาวแล้วก็ใส่ใบมะกรูด ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำนิดนึง เผื่อมันแห้ง แล้วก็ใส่รสชาติ ใส่ <coughs> รสดี รสดีของไทย รสดี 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 รสดีไม่ค่อยเค็มหรอกนะ รสดี ใส่รสดีแล้วใส่น้ำตาลนิดนึง ก็ได้นะ กินได้นะ อร่อยมากเลย ปึ๊บ ใส่รสดี ใส่น้ำตาล เกลือไม่ต้องใส่ เพราะว่าเกลือมันมี รสดีมันมีเค็มแล้ว มีอะไรทุกอย่างแล้ว เดือด ก็ใส่นมสดก็ได้นะคะ แล้วใครชอบ แต่นี่ไม่มีนมสด <laughs> นมสดไม่มี ถ้าใส่นมสดมันก็อร่อย มันหอมกว่า ชิมรสชาติ เว้ย อร่อยมากเลยค่ะ เสร็จค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวกินข้าวด้วยกัน ค่ะ